น้องคนนี้แอบเล่นน้ำเขาที่นี่คันสิจบแบบนี้บ่เทเด้ออาย เมื่ออายกินน้องสิไปห้องสิงานว่าผู้ชายหน้านั้นเคยทำให้เสียใจแค่ตัวแค่ต้องแค่แอบไปมีผู้ไม่เคยเป็นคนหลายใจฮักไผบ่ฮักจริงสิสาบที่ใจอายถือเขาทิ้งเพราะในชีวิตจริง มันจบบ่เทดอกได้ เมื่ออายกินน้องสิไปห้องสิย้อนว่าผู้ชายหน้านั้นเคยทำให้เสียใจแค่ตัวแค่ต้องแค่แอบไปมีผู้ไม่เคยเป็นคนหลายใจฮักไผบ่ฮักจริงสิสาบสิใส่อายถึงเขาทิ้งเพราะในชีวิตจริง มันจบบ่เทดอกได้
โอ้ยข่อยละวินหูวินตาน้ำผู้อยู่ทั้งหลังนี่แหม
โอ้ยมัน
อันนั้นเป็นเป๋าอุ่นจิน
เป็นพอบุญจิ้น
อีกเพลงหนึ่งก็ได้ค่ะอาจารย์
นางพญาผมขาว
อย่าฝ่าลงไปค่ะอาจารย์
โอ้
นั่ง
เดี๋ยวผมจะ
อีกเพลงหนึ่ง
ท่านหลอดปะ
จานเตยมิแต่จิตลอยอยู่นี่เด็
มันสิฟ้าวน้ำที่ไหนเดี๋ยวนี้ฮะ
วิบ่มีดอก
คือฟ้าวแท้
เอียงล่ะ
เอาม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 า เป็นสิลอย
กูคนมีธุระ
ร้อยปีร้อยแปด
ไล่ไล่ก็ได้ค่ะ
เมียเจ้าของก็อยู่ทั้งเวทีนี่
ผู้ใดเมียเรา
อีเสียขาวๆยืนอยู่นี่ดิ
ผู้ใดอ๋อรู้แล้วผู้ใด
ก็ไปตามไปโผล่เลยดิ
ผู้ใด
<laughs>
โบจะได้บ่เป็นไก่
อีเวอร์ดี
อืม
เพลงไหน
เพลงอะไร
อ๋อได้ครับ
นั้นลองได้บ่ลอย
ได้ได้ได้ครับ
โอ้โห
ร้อยเมียมาเลยร้อยเมีย
ไปเอาไม้เลย โอ้ย มา
เอา
อุ้ยตันยีเป็นนักร้องได้บัดนี้ เออเอาหมอ หมอ ได้หรือเปล่าโอ้เอาสนั่น ลูก
มีความพิเศษเต็มอ๋อลาลืมไปเนี่ยแต่ตัวนี้
โอ้ไม่
นึกว่าแต่แค้นคือเว้าได้คือเว้าดัง
เออ
ครับ
แค่นมันอยู่
บ่ได้เนี่ยข้างล่าง
พอดีเอาอุปกรณ์เสริมเข้าไว้นะครับ
ก่อนเสริมมันตะ
วหนึ่งเรียกว่าสอง
เอาเลย
หนึ่งเรียกวสองวสองเรียกวสี่วสามเรียกกะหรี่วสี่เชิงอย่างเดียว
โอ้ เรียกกูด้วยนะ
เอาเงินไปยี่สิบบาทเนี่ยคนรออยู่นี่ไหม เจ้าวะเออ งานเพลง อัลบั้มชุดใหม่ล่าสุด ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของน้องอุ๋งอิ๋ง เอิ้นหานางเอกน้อย
ลอยหักได้นี่นอลำบอกครับ
มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านยิ้มสองพวงแก้มสาดสายตามองแนมแนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่ อยู่ใส่แน่นอนคือบ่มาพอกันหน้าเวทีน้องท่าแห่งใจ อยากเห็นหน้าพี่หอบถึงปีนี้ อายไป อยู่ใส
อุ้ยอีหลามันเป็นตาฮักตะลูก ต้นฮักนางเอกน้อย อุ๋งอิ๋งรัตนพร
สาส่งสายตาจนแขนขาลาลอยมองบ่เห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังละน้อ ผู้เคยนั่งท่าเมื่อคืนผ่านมาไอ้ส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอมือนี้นอรออายบ่เห็นกระสากระเซ็นใจเป็นวีวอวีวอนหัวใจออกหอนยืนถือก้อนอยู่ทานไฟล้นสำนักอีกหน่อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนวันนี้นอน้องหัวใจล้นคือพ่อแต่คนเคยให้แรงใจ ขอบคุณจ้า ลำบ่ได้เอามือถือไม้แกน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้แกน้องจนสั่นสายลมมาเวิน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 มากับพี่ไอ้บ่สู่ได้ส่องมาหาวาสนาเฮาน้องน้องสำนักเอกน้อยน้องยังน้อยกว่าเขายิ้มที่เสียงก็พอจะนี่หน้าก็พอจะนี่ก็เลยลงทางหน้า แต่บอกเป็นยังศาสนาของเฮามันด้อยอายเลยไปลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยหักคอยว่าคือตัวลากอายจังมากอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติดอ่อนซ้อนอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนซ้อนนำเขา ขอบคุณจ้า เศร้าแรงคืนเมื่อบานแต่ยังมีงานทางหน้ารออยู่ที่สู่แห้งไว้บ่นอใจคือมาทอน้ำตาในผู้บ่ลำบ่แลบ่สู้น้องบ่ละน้องคอยท่าอยู่รีบคืนมาอยู่แรงใจให้ แน่ ไปนางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายก็บอกว่าไงก็ลาลืมง่ายก็บ่พอหัวเป็ดสีสะเกตบ้านนอกบ้างอะไรละอ่างแม่นหักชายกายเป็นพี่น้องกายสิขาถ้ากายประมาน้องก็สกลเคียงเป็นคนดอกว่ามีอา มาเด้อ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 ละมาเด้อฟังอายมาฟังน้องแม่นหมอลำอยากใจดำกำยังเด็กน้อย เสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนคงให้คืนคงเอ
อ่ะพริกแห้งหอมแดงกระเทียมกับมันแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อ
ขอบพระคุณค่ะ
จาก
ครับขอบคุณความหักความแพงจากพ่อพ่อแม่แม่ครับ
ขอบคุณ ขอบคุณกำลังใจล่ะค่ะกำลังจบนะคะ
จบยัง
จบเงินใหม่เอา
ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี
เอาผู้กำลังจบกับพี่หลีได้ผู้จบแล้ว
ครับ พ่อพ่อแม่แม่ทางอันคู่หมอนทั้งผุดน้ำเด้อกับของฝาก
โอ้โหมีคนแล้วอยากได้กิน
แนวอย่างแนวกินหลายหลาย
โอ้โหโอ้โห
ครับผมปลาบปลื้มใจประทับใจ
อ่ะ บูธไม่ทราบว่าบูธของปุ๋ยมาถึงหรือยังถ้ายังไม่ถึงเดี๋ยวเราไปที่
ไปที่
เครื่องดื่มโสมโอ
โสม
โสมโอที
ที ดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสม
แมนแล้ว
ดื่มแล้วติดอกติดใจจำหน่ายขวดละ
สิบบาท
สิบบาท
แต่วันนี้เราไม่
อ่า
ไม่ขาย
ไม่ขายนะจ๊ะเดินไปนะครับอายุสิบแปดปีขึ้นไปไปที่มิกเสียงของเรานะครับตรงบูธงานแจกฟรีคนละหนึ่งขวดนะจ๊ะ
ครับ ครับ หนึ่งขวดครับเอา
เออ ดื่มแล้วติดอกติดใจอย่าลืมนะครับไปที่
ร้านสะดวกซื้อต่างๆครับผม
ร้านสะดวกซื้อตู้แช่เจ้าหน้าที่ห้องกับมารับเลยเลยคือกันเด้อนะครับเราแจกฟรีทุกท่านจำนวนจำกัดเมดแล้วเมดเลยเนาะเอาตันไปใส่ลูกมา
ครับผม ครับ หมดแล้วหมดเลย แจกฟรีตันก็อยู่นี่นะ
บัดที่นี่เปลี่ยนบรรยากาศบัดที่นี่ให้นักดนตรีลงไปดื่มน้ำปัสสาวะสักครู่เดี๋ยวค่อยขึ้นมาใหม่
เปลี่ยนบรรยากาศ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าก็ว่าบ่บาปเขาเจ้าหลาย
ฮะอะไรนะใครว่าพิษดิ
ดื่มน้ำ
กินน้ำเงี้ยวจังได๋นี่แม่
ผู้ใดสิว่าเอาจิตใดคือ
ดื่มน้ำและ
ไปดื่ม
ผมเลย
ปัสสาวะ
น้ำและปัสสาวะจะได้ขึ้นมาเย่าทีเดียว
เอาบ่ โอ้ยเจ้าก็ว่าดื่มน้ำปัสสาวะเนาะ
เออเอามาฟังลูกไส้ข่อยเป่าแค้นบัดนี้มากไม่หลากหลายความสามารถเด้
เนี่ย
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันบ่เป่าตาแดงแห้งมึง
โอ้ยมันก็กินง่ายโพด
เดี๋ยว
เออเดี๋ยวแบบเคารพธงชาติเริ่ม
เป่า
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
เนาะ
ยเอาผู้ใดล่ะ
ผู้ใดพาเอาแค้นปอเคารพธงชาติเลย
เป่าจะได้จะเป่าออกทักก้นเหรอ
ห้อยมอนี่แม่
เวลาแปดนาฬิกา
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจกันยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความ
ใช่ เอาละ พูดหลายๆเอาไปที่หลังคือไม่แต่ไปแดงๆกับไข่คือบุญหน่อยแล้วก็เฉย
เอาเจ้าของมูไปจะน้อยมันก็สุก
เออบุญ โชคดีต้องมึงยังได้สีแหล่อยู่สีเขียวอยู่มู
ๆมาหมด โอ้ย
มูตูนี่ใส่เงินบ่เปลี่ยนดอกด้วยนี่เอาบักละยาวมาแค้นแบบไล่อีสานบ้านเฮา
เออ
แบบเอาให้พี่น้องอยู่ทางนี้คือทอดบ้าน
แม่น
เสียงแค้นเป็นเอกลักษณ์ของคนบ้านเฮา
เอาคืน
เป่าขึ้นปุ๊บเจ้าสิอยู่ไกลปานใดกระสังขึ้นจากกล้วยขึ้นเมื่อบานโลด
คอยวิ่งวิ่งขึ้นฮอดบ้านฮอดเฮือนนั่น
เอกลักษณ์และศิลปวัฒนธรรมภาคพื้นอีสาน เสียงพิณเสียงแจ้นคือรากเหง้าของศิลปิน
ไม่
เอาเรียนเชิญพี่น้อง ผู้นางฟังอยู่หน้าเวทีกับพี่น้องอยู่ไล่ไล่สดตอนนี้ ฟังเสียงแค้นบนบวนจากลูกหลาน เพชรซ่อมจอ
โอ้ย
ซ้อมกันมือไหน
ว่าได้ซ้อมมอสิออกงานจังซ้อมกันเดียว ร่วมกันตอนเช้าซ้อมกันตอนบ่าย
โอ้ยอยากกินข้าวปุ้นเนี่ยเนาะได้ยินเสียงแช่นเลย
หอมเนาะ กินฮอดบ้านเนี่ย
ได้ยินเสียงแค่เราคือหอดสั่งนี่พอ
มึงสิไปขึ้นหอดเล่าเห็นหยัง
สั่งนี่พอแหลมโอ้ มาแล้วพูด
เอาไว้เป็นแบบไล่ล่ำทำนองกาเต็นก่อนสลักข้าม
เอาแบบมีลำใส่เอา
สาวห้างไม้หลายคน
โอ้ยยังมีผู้สาวอยู่ที่รุ่นเลย
ใจบ่สนดอกทางอายเมียเขาคือเป้าหมายฟังไว้ได้ยินบ่
เออ
แต่กี้อยู่ใส่นอ ตาหอยคือบ่พอเจ้าแต่ข้าวอายเป็นบ่าวแล้ว
พูดเป็นเบาน้ำมูพร้อม
พูดอยู่เด้ดิ
ผมได้คิดมากกันแกงหรือแสนแตงดวงซาตาให้อายมาพันพบบัดเพิ่นมีเจ้าของแล้ว
อุ้ยไอ้มาสั่น
เจ้าดีจังกล่าวว่าไอ
แนวว่าใจมันพันเกี่ยวหันคือเกี่ยวบ่ยอมปล่อย หักบ่มีวันถอยนักจะมีตื่นหน้าปานคนบ้าบ่สางเมา
ปานนั้น
ได้หูจักมักเจ้าข้าวเดือนยีมีกันลอนกลับมานอนหรือฝันหวาน
เครือข่ายเอ
ภาพวิมาน
เอสด้วยนะครับ
รักยังแก้ว
กรุณามาปรับสัญญาณขึ้นให้ดีๆด้วยครับผมสัญญาณสวิงแห้งครับ
โอ้ยหูถึงโตว่าเพิ่นมีเจ้าของแล้วบ่รังเกียจสัมพันธ์ใจ เป็นแฟนไผก็ตามนา มันโดนตาดำใจ
โอ้ยว่าสับเตา
เบาพี่ชายพอแห้งแล้ว
เด้อมากินมาทานน้ำกัน
เครียดหลายดีเครียดให้แล้วสร้างว่าบินมาผายกายมาสูดแม่ไก่
อุ้ยระบายอกหักหัก
แต่กี้อยู่ทางไหน
ได้อีกเหรอ เนี่ยเห็นบอกได้อีกเหรอ
โอ้ยเข้าเป็นสาวจอยจอยเข้าเป็นเบาจอยจอยบ่ท่านได้คู่คอง แม่นอย่างน้อมาปิตาพี่และน้องบ่พันพบประสบการณ์
ได้อีกเหรอ
ปัดอายมาพันพบปัดเพิ่นมีเจ้าของแล้ว
เอาแบบแห้ง
ตันตันมา เอาเงินตัน มึงเศร้าเป่าสุขอนเอาเงินก่อน
ๆโอ้ยล่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไอ้ตะมูรับไอ้ผู้เป้าละเป้าจะดากสิออกเลยไหม
อุดสว่างนั่นได้น้ำมูอยู่ตัวนี้
ก่อนล่ำกูก็
ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณ
เอาวางต่อบัตร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากเนี่ยสองร้อย
โอ้ยอายมา ขึ้นมาจะของ
มันมีเจ้าของแล้วเชื่อให้แล้วสั่งบ่มาบินพาย เอาว่า
ไก่มาสู่แม่ไก่ โอ้ยแต่กี้อยู่ทางไหนเข้าเป็นสาวจอยจอยเข้าเป็นสาวจอยจอยก็ท่านได้โอ้โห
ว่าไป
เป็นอย่างได้ละมาพี่ตาพี่ละน้องบ่พานพบประสบการณ์